สำหรับคลิปนี้ ศูนย์ไกลมอเตอร์ได้เครื่องยนต์มา ซื้อมาในราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้น จะมาลองแยกอลูมิเนียมและเหล็กจะได้ราคาเท่าไหร่ ก็ได้ถอดไปเรื่อยๆ ถอดไปเรื่อยๆ นี่ก็ถอดและถอดครับ โอ้ ถอดแล้ว ยังไม่แล้วก็ถอดไปเรื่อยๆ โอ้ เริ่มไม่ไหวแล้ว ถอดไม่ได้ มาหาช่าง มาหาช่างมิสเตอร์คิกเคนและมิสเตอร์เมิร์ก มิสเตอร์เมิร์กนี่เป็นช่างมามากกว่า สี่สิบ ปี ทำได้ทุกอย่าง นี่มาช่วยกันเอาออก อ่า เป็นไงล่ะ ออกไม่ได้ก็เชื่อมสิครับ มิสเตอร์คิกเคนบอกไม่มีอะไรเกินความสามารถกูไปได้ แต่อย่างไรก็ตาม มิสเตอร์คิกเคนก็จะเชื่อมอย่างเดียว เพื่อจะเอามีเนียมออกจากเหล็กให้ได้ แล้วเขาก็ได้ทำการยิง ยิง โอ้ย กูหมดปัญญาแล้ว กูไม่สแต็กมันแล้ว อ่า เอาพักแล้วกลับมาใหม่อีก มิสเตอร์คิกเคนของเรา ตีอย่างเดียวครับตี อ่า หาเครื่องทุนแรง มิสเตอร์คิกเคนบอก มึงเจอกูแน่ มึงไม่ออกใช่ไหม นี่เลย มิสเตอร์คิกเคนได้แค่นี้ เอามาขายร้านเสียจ่อย อ่า แล้วก็ให้ท่านผอ.นายฮ้อย ของเราเป็นคนเอาลง นี่จะได้เท่าไหร่ มาติดตามกัน ซื้อมาในราคา หนึ่งพัน บาท รวมหมดได้ร้อยกว่าโล อ่า เรามาดูยอดเงิน